เอาละครับ สวัสดีครับ LazyCUTx ครับผม ยินดีต้อนรับสู่ Warthunder อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับรอบนี้นะครับ ผมก็จะพามารู้จักกับ เจ้าพรีเมียม top rate ตอนนี้ของประเทศจีนนะครับ นั่นก็คือ J-7D นั่นเองครับ J-7D เป็นเครื่องบิน fighter นะครับ rank เจ็ด battle rate อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดศูนย์ สำหรับห้องเครื่องบิน และ สิบจุดสาม สำหรับห้องรถถังนะครับ ก็เจ้า J-7D นะครับ ง่ายๆเลยนะ มันคือมิกยี่สิบเอ็ดของรัสเซียนะครับ ที่ได้ลิขสิทธิ์ในการผลิตนะ ไม่รู้ว่าได้ลิขสิทธิ์จริงไหมนะครับ แล้วก็ได้พัฒนาต่อยอดเข้าเป็นของเครื่องของตัวเองนะครับเนาะก็เรื่องราวของ J-7 ลำนี้นะครับ ถูกเอ่อเริ่มต้นเมื่อปี หนึ่งเก้าหกสอง นะครับนะนอกจากโซเวียตกับจีนนะครับยังตอนนั้นยังจับมือกันอยู่เนาะก็มีการโครงการพัฒนามิกยี่สิบเอ็ดรุ่นส่งออกรุ่นใหม่นะครับ ติดตั้ง Infrared Homing Air to Air Missile ระยะใกล้นะครับพิสัยใกล้เพื่อที่จะไว้ป้องกันอ่าแล้วก็จู่โจม Air to Air Combat นะครับ แล้วก็รวมไปถึงมีการออกแบบมาไว้สำหรับการใช้ Close Air Support ด้วยสำหรับเจ้า J-7 นะ แล้วก็จนกระทั่ง รุ่น D นะครับ J-7D ลำนี้นะครับ ถูกเข้าประจำการรวมทั้งสิ้นทั้งหมด สามสิบ ลำ แล้วก็ไม่ค่อยมีบทบาทอะไรมากหรอก มาแป๊บเดียวนะครับ จนถึง สองพันสิบสอง มั้งใช่ไหม ก็ถูกแทนที่ด้วยลำอื่นนะครับ จาก J-7 ลำอื่น แล้วก็เครื่องยุคใหม่ๆของจีนนะครับ เจ้านี่เรียกได้ว่าเป็นมิกยี่สิบเอ็ดเวอร์ชันจีนแดงเลยนะครับ ข้างข้างนอกแล้วก็ข้างในนะครับเนาะ ก็แต่ว่าเครื่องยนต์นะครับ ตัว J-7 ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ของจีนเองนะครับทำให้อัตราการเร่งของมัน ไม่ได้สูงเท่ากับมิกยี่สิบเอ็ดบิสนะครับ หรือมิกยี่สิบเอ็ดตัวอื่นของรัสเซียนะครับ ที่ rate ประมาณนี้นะ แล้วก็อาวุธนะครับ ตั้งอาวุธตั้งแต่ พี แอล ห้า นะครับ ที่เป็น missile ไอ อาร์ พี แอล ห้า บี นะครับ missile ไอ อาร์ พิสัยใกล้นะครับนะระยะยิงก็สักประมาณ สอง กิโลกำลังดีนะครับสำหรับเจ้า พี แอล ห้า บี เป็น Rear Aspect นะครับ ยิงด้านหลังเท่านั้นนะครับเรียกสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ จี แล้วก็เป็นอาวุธที่หลายๆคนนะครับที่เล่น J-7D แนะนำว่าให้ใช้ดีกว่ารุ่นหนึ่ง อีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็น พี แอล เจ็ด นะครับ พี แอล เจ็ด ตัวนี้เป็น ไอ อาร์ Rear Aspect เหมือนกันนะครับ นะก็จะเป็นตัววิ่งใกล้หน่อยนะครับ แต่ว่าเลี้ยวเยอะขึ้นนะเลี้ยว สามสิบห้า จี เลย ก็ระยะสั้นลงครับ แต่ตอบสนองได้ดีขึ้น คุณอาจจะต้องเข้าไปยิงเขาสักประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร เพื่อที่จะให้โดนเป้าหมายที่กำลังวิ่งหนีเรานะ เราต้องล็อกข้างหลังข้างเราข้างนั้นถูกไหม แล้วก็ยังมีปืนใหญ่อากาศนะครับ ยี่สิบสาม มม ใต้เครื่องนะครับ กระสุน สองร้อย นัด แล้วก็ยังมีเรดาร์นะครับ ที่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะ เป็นเรดาร์ของจีนนะครับ เจ แอล เจ็ด เอ นะครับ ซึ่งมีที่แค่ตรวจหาเป้าหมายนะ เครื่องบินลำนี้ไม่มี missile เรดาร์นะครับส่วนระบบช่วยเหลืออื่นๆนะครับของเครื่องบินลำนี้เนาะก็จะมี Cannon ซี ซี ไอ พี Rocket ซี ซี ไอ พี ระเบิด ซี ซี ไอ พี นะครับ ซี ซี อาร์ พี พร้อม ก็คุณสามารถเอาเอากระบอก rocket นะครับที่มีอยู่ในเครื่อง J-7D ลำนี้นะครับไปถล่มห้องรถถังได้นะครับ แล้วก็มีระเบิด จุดเล็งเป้าตกของระเบิดให้เรียบร้อยเลย ก็เรียกได้ว่าครบเครื่องนะครับ หลายคนดูถูกมันนะครับ โดยที่เครื่องมันช้านะครับใน rate สิบเอ็ดจุดศูนย์ ผมก็ว่าเครื่องมันช้า แต่ว่าจากที่เล่นมานะครับกับตัวนะ ผมรู้สึกว่าผมถนัด พี แอล เจ็ด มากกว่า มันยิงง่ายในระยะใกล้ มันตีวงเลี้ยวได้น่ากลัวมากนะครับ มันอาจจะต้องยิงใกล้นิดนึง แต่จากที่ผมเล่น อาร์ หกสิบ เอ็ม เค มาเนาะ ผมก็เลยติดใจ J-7D อารมณ์ประมาณเดียวกันเลย แต่ว่าแค่จำกัดคือเจ้า พี แอล เจ็ด ไม่สามารถล็อกด้านหน้าได้แค่นั้นเองนะครับ ส่วน ใน rate เนี้ยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ศัตรูที่เจอ ยกเว้นแต่ว่าคุณจะขึ้นไปเจอ missile เรดาร์นะครับ แต่อย่าลืมนะเรามี chaff มี flare พร้อม นะ เอฟ ซี เอส ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ ถ้าเจอลำนี้เข้าไปล่าคุกวงในนะ เป็นเครื่องคุกวงในที่สนุกมาก หน้าที่ของมันนะครับก็คือการ ขจัดเป้าหมายนะครับ ที่หลุดเดี่ยวออกมาหรือหลงฝูง คุณบินเข้าไปตอดเขาได้เลย แต่อย่าไปเข้าไปโซโล่นะ คุณไม่ใช่เครื่องบินที่ครบเครื่องขนาดนั้นนะที่จะเข้าไปโซโล่แล้วเอาออสเปกยิงหน้าเข้าได้ พยายามให้เพื่อนเข้าไปก่อนแล้วเราเข้าตามนะครับ เครื่องเราช้าเราอาจจะไล่เขาไม่ทัน แต่ถ้าหากว่าเราเข้าบินเข้าไปดักเขารับรองว่า missile ที่คุณพกมาไว้ใจได้แน่นอนครับ แต่ก็ระวังดีๆนะครับ ทั้ง พี แอล เจ็ด พี แอล ห้า บี นะครับ เป็น missile ที่ยังโดน flare โดน chaff ได้อยู่ พยายามยิงตอนเขาเผลอหรือเลี้ยวเขาเสร็จใหม่ๆบอกเลยว่าคมมากๆนะครับสำหรับเจ้า J-7D ตัวนี้ไม่เชื่อเดี๋ยวผมให้ดูว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยถูกโฉลกกับ พี แอล ห้า บี นะครับ เพราะว่าผมต้องใช้ พี แอล ห้า บี สอง นัดในการจัดการเป้าหมายขนาดใหญ่ เอ ห้า ซี นะครับนะ แต่ว่าถ้าหากเป็น พี แอล เจ็ด นะครับ ผมต้องเข้าไปใกล้กว่าเดิม แต่ว่าด้วยที่มันตอบสนองได้ดีนะครับ แล้วก็เหมาะมากกับสไตล์การเล่นที่ผม เล่น อาร์ หกสิบ มาก่อนใช่ไหม ก็นั่นแหละ พี แอล เจ็ด เดี๋ยวดี แต่วิ่งใกล้ ก็เลือกใช้ แอล ดี ดี นะครับ ใครถนัดอะไรนะ ผมว่าเครื่อง J-7D ลำนี้เป็นเครื่อง Jet Fighter ที่ไฮบริดสุดๆแล้วนะครับ ไม่ว่าจะถนัดแนวไหน ถนัดเข้าไปหลอยยิง ถนัดเข้าไปคุกวงใน แล้วแต่ถนัดนะครับ จัดอาวุธที่คุณชอบเราไปเล่นซะนะ จนกว่าจะมีเครื่องพรีเมียมลำใหม่ของจีนนะครับ ลำนี้ก็ยังตอบโจทย์คุณอยู่ หากว่าคุณตั้งใจจะซื้อมาเปิดสายวิจัย ผมก็จะแนะนำเป็น J-7D เหมือนเดิมนะครับ สำหรับ ช่องนะครับก็ LazyCut นะครับ ก็จะมีไลฟ์ทุกวันพุธกับวันเสาร์นะครับ อย่าลืม มาดูกันด้วยนะ สองทุ่มเป็นต้นไป คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับนะ ผมจะตอบทุกคอมเมนต์เลย แล้วก็อย่าลืมสมัครสมาชิกนะ ถ้ามีกำลังทรัพย์พอ กด subscribe ให้ผมด้วยก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ